สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาลงเลขเด่น หลักร้อยบนนะครับ ระยะยาวจำนวนสามสูตรนะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่เดินต่อเนื่องกันมาจากงวดที่แล้วสองสูตรนะครับแล้วก็สูตรใหม่อีกหนึ่งสูตร ทั้งหมดสามสูตรนะครับเป็นสูตรระยะยาวทั้งนั้นนะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน เดี๋ยวเรามาดู สูตรที่หนึ่งก่อนนะสูตรที่หนึ่งเป็นสูตรเก่านะ ที่เดินต่อเนื่องมาจากงวดที่แล้วนะ งวดที่ผ่านมานะ หลักร้อยนะ งวดที่ผ่านมาสูตรที่หนึ่งได้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามห้านะครับได้เลขสองเป็นเลขหลักร้อยนะเป็นเลขเจ็ดตัวนะ วิธีการทำนะครับใช้หลัก แสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยสองครั้ง หลักหน่วยท้ายสองตัวหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบหน้าที่หนึ่งสองครั้งหลักสิบหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายที่หนึ่งสามครั้งหลักร้อยท้ายที่สองสองครั้งบวกหนึ่งค่าคงที่ สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกเจ็ดได้หก หกกับหกได้สอง สองกับหนึ่งได้สาม สามกับสามได้หก หกกับหกได้สอง สองกับหนึ่งได้สาม สามกับสามได้หก หกกับสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า ได้เก้านะบวกหนึ่งสามครั้งเก้า ศูนย์ หนึ่ง สองบวกสอง ได้สี่บวกหนึ่งได้ห้าบวกสองได้เจ็ดนะครับผลออกศูนย์ สี่ หนึ่งนะครับตัวเล็กไปหน่อย อ่าผลออกศูนย์ สี่ หนึ่งได้ศูนย์เป็นเลขหลักร้อยนะถัดมาออกแปด หก เจ็ดได้แปดเป็นเลขหลักร้อยถัดมาหก ศูนย์ หกได้หกเป็นเลขหลักร้อยถัดมาหก หก สองได้หกเป็นเลขหลักร้อยนะครับ อ่างวดที่ผ่านมาก็นี่เลยนะครับ เจ็ด แปด เก้า สอง สาม ห้า ได้เลขหกเป็นเลขหลักเลขสองเป็นเลขหลักร้อยนะ เลขสองหลักร้อย ต่อมาสูตรที่ เมื่อกี้สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่สาม สูตรที่สาม งวดที่ผ่านมาลงไปสามสูตรหลุดไปสูตรหนึ่งสูตรที่สองหลุดไป ก็เดี๋ยวสูตรใหม่เข้ามาแทน นี่ก็คือสูตรที่สามนะครับที่ถูกต่อเนื่องกันมาหลายงวดแล้วนะครับสูตรนี้เดินเดินยาวมาหลายงวดแล้ว งวดที่ผ่านมาได้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับสูตรนี้แปดตัวอยู่สูตรเดียว ได้เลขสองนะครับเป็นเลขหลักร้อยเดินมาประมาณเก้าสิบงวดนะ วิธีการทำนะครับ ใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักสิบหนึ่งครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายสองตัวหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายสองตัวหกครั้ง หลักหน่วยหน้าที่หนึ่ง หลักหลักหน่วยหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายที่หนึ่งสองครั้งหลักหน่วยท้ายที่หนึ่งท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกสี่ค่าคงที่ สองกับเก้าได้หนึ่งหนึ่งกับศูนย์ได้หนึ่งหนึ่งกับหกได้เจ็ดเจ็ดกับศูนย์ได้เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดได้สี่สี่กับสามได้เจ็ดเจ็ดกับสี่ได้หนึ่งหนึ่งกับศูนย์ได้หนึ่งหนึ่งบวกสี่ได้ห้านะ สูตรนี้เรียงกันไปเลยนะครับห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองผลออกห้าเก้าสามได้เลขห้าเป็นเลขหลักร้อย ถัดมาออกห้าศูนย์สี่ก็ได้เลขห้านะครับถัดมาห้าศูนย์สามก็ได้เลขห้านะครับวันที่ผ่านมาก็หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับได้เลขสองนะ เป็นเลขหลักร้อย อ่าถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูสูตรที่เข้ามาแทน อ่าสูตรที่หลุดไปหนึ่งสูตรนะครับคือสูตรที่สองนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับหลักร้อย หลักร้อยสูตรที่หนึ่งเมื่อกี้ให้ดูแล้วก็ อ่ะใช้สูตรที่หนึ่งต่อสูตรที่สองหลุดไปนะ เราไม่ใช้สูตรที่สามเดินต่อนะ อ่าโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่สองกันครับ สูตรที่สอง สูตรที่สองกัน โอเค สูตรที่สอง มาแทนสูตรที่สองที่หลุดไประยะ ทางเดินก็ประมาณแปดสิบ งวดนะครับ วิธีการทำนะครับใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นสองครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้งหลักสิบหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายสองตัวสองครั้งหลักหน่วยท้ายสองตัวสองครั้งหลักหน่วยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบหน้าที่สองสองครั้งหลัก ร้อยท้ายที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายที่สองสามครั้งบวกสามค่าคงที่ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่กับศูนย์ได้สี่ สี่กับสี่ได้แปดแปดกับแปดได้หก หกกับสองได้แปด แปดกับแปดได้หก หกกับสี่ได้ศูนย์ ศูนย์กับเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดกับศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์นะครับ บวกหนึ่งสามครั้งศูนย์ หนึ่ง สอง สามจากนั้นบวกสามได้หกบวกหนึ่งเจ็ดแปดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปดเลขเจ็ดตัวนะ ผลออกแปดหกเจ็ดได้แปดหลักร้อยถัดมาออกศูนย์หกได้หกหลักร้อยถัดมาหกหกสองได้หกหลักร้อยถัดมาหกหกห้าได้หกหลักร้อยถัดมาเก้าหกสองได้เก้าหลักร้อยนะครับงวดที่ผ่านมาได้ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามผลออกสองสี่หกก็คือได้เลขสองเป็นเลขหลักร้อยนะ แปดสิบงวดโดยประมาณนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทั้งสามสูตรกัน นะว่า หลักร้อย ชนกันเลขอะไรนะ อ่าอันนี้ โอเคนะครับประมาณนี้ เรามาเริ่มกันเลย สูตรที่หนึ่งแล้วนะ เก้าบวกสี่ได้สาม สามบวกเก้าได้สอง สองกับสี่ได้หก หกกับหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดกับหกได้สาม สามกับหกได้เก้า เก้ากับหกได้ห้า ห้ากับสี่ได้เก้าเก้ากับสี่ได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ บวกหนึ่งไปสามครั้ง ห้า หก เจ็ด แล้วบวกสองได้เก้าบวกศูนย์บวกหนึ่งได้ศูนย์ บวกสองได้สอง สี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์สองนะครับเจ็ดตัว สูตรที่สองเก้าบวกแปดได้เจ็ด เจ็ดกับสองได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สาม สามกับแปดได้หนึ่ง หนึ่งกับสองได้สาม สามกับศูนย์ได้สาม สามกับสองได้ห้า ห้ากับสองได้เจ็ด เจ็ดกับหกได้สาม สามบวกสามได้หก หกบวกสามได้เก้านะครับ เก้าบวกหนึ่งไปสามครั้งเหมือนกันเก้า ศูนย์ หนึ่ง สองบวกสามเป็นห้า บวกหนึ่งหกเจ็ด อ่ะ เก้าศูนย์หนึ่งสองห้าหกเจ็ด เจ็ดตัวนะครับสูตรที่สามแปดตัวอยู่สูตรหนึ่ง เก้าบวกสี่ได้สาม สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกเก้าได้แปด แปดบวกหกได้สี่ สี่บวกเก้าได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหกได้ศูนย์ หนึ่งบวกสี่ได้ห้านะ สูตรนี้เรียงกันเลยนะห้าหก เจ็ด แปด เก้าศูนย์ หนึ่งสอง ทั้งสามสูตรชนกันกี่ตัว เลขสี่ไม่มีนะครับมีสูตรเดียวเลขห้าเลขห้ามีสาม เลขหกมีสาม เลขเจ็ดมีสาม เลขเก้ามีสาม เลขศูนย์มีสามโอ้บานเลย เลขสองมีสาม อ่ะต้องใช้อีกสูตรหนึ่งเข้ามาช่วยครับ ตอนนี้ก็คือห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะ หกตัว เดี๋ยวผมจะเอาอีกอีกสูตรหนึ่งเข้ามาห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์สองเดี๋ยวผมต้องใช้อีกสูตรหนึ่งให้มันเหลือน้อยตัวเลขหน่อย โอเคใช้สูตรนี้แล้วกัน ใช้สูตรนี้นะ เดี๋ยวสูตรนี้เดี๋ยวผมค่อยลงให้ทีหลังนะครับ สูตรนี้ก็เดินมาประมาณเจ็ดสิบกว่างวดนะ อ่าเป็นสูตรเด่นหลักร้อยเหมือนกัน อ่า วันที่ผ่านมาก็ได้ศูนย์ สาม หก เก้า สอง ห้า เจ็ดนะครับ ผลออกสอง สี่ หกเป็นเลขเจ็ดตัวเหมือนกันนะครับเดินมาเจ็ดสิบกว่างวด ก็คือได้เลขสองเป็นเลขหลักร้อยนะครับ วันนี้เป็นวันที่เจ็ดสิบสามนะครับได้หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หก แปดนะครับหนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หก แปดนะ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามหกแปด สี่เจ็ดศูนย์สามหกแปด วันที่เจ็ดสิบสามนะ ตัวเลขที่ชนกันนะครับ ตัวนี้ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์สองนะครับ เอามาชนกับสูตรนี้นะครับ อ่าสูตรนี้ไม่มีห้านะครับ เลขหกสูตรนี้มี สูตรนี้มีหก อ่ามีเจ็ด เก้าไม่มีนะ ศูนย์มี สองไม่มีนะครับสรุปแล้วก็คือชนกันสามตัวนะ อ่าเจ็ดศูนย์หกนะ ก็คือศูนย์หกเจ็ดนะครับหลักร้อยนะครับชนเด่นที่ศูนย์หกเจ็ดนะครับทั้งหมดสี่สูตร ชนกันที่ศูนย์หกเจ็ดนะครับสี่สูตร ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ